มันกลายเป็นว่า จาก จากเป็นไปไม่ได้อะกลายเป็นยากนะครับ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนมกราคมนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาลุยชั้นที่เจ็ดกันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นชั้นที่ ยากที่สุดสำหรับเดือนนี้แล้วนะครับ โอเค มาดูกันครับบอสคือเชานะครับ หรือว่าดราก้อนไนท์น้ำนั่นเองนะครับ ลูกน้องสี่ตัวคือ ฮาร์คไฟนะครับฟาคูนี่สองตัวและเวโรมอสหรือว่าอิฟิตมืดสองตัวนั่นเองนะครับ เงื่อนไขการทำสามดาว ภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์อัมพาตและ ทำให้เป็นใบหนึ่ง turn เมื่อเริ่มต่อสู้นั่นเองนะครับชั้นนี้เนี่ย ต้องบอกว่ายากมากนะครับ ซึ่ง ขอย้อนไปตอนที่มันมารอบก่อน ดี เค น้ำ ฮาร์คไฟ อีฟิตมืด นะครับ ไม่ควรได้ turn เลย แล้วมากับเงื่อนไขเด้งเกรด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ มันไม่ใช่ยากมากอ่ะ มันคือเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะทำสามดาว ซึ่งเดือนนั้นเนี่ยแทบไม่มีใครจบ สามสิบ ดาวเลยนะ มันยากเกินไปนะ สำหรับเงื่อนไขอันนี้นะครับ ก็ ถามว่ายากไหม ก็ค่อนข้างยากไปถึงยากมากนะฮะ แต่ว่า มันยังสามารถผ่านได้นะครับ ด้วยสามดาวนะฮะ อ่ะ มาดูทีมที่ใช้กันครับ นะทีมที่ใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับ แล้วก็อีฟิตมืดเป็นตัวสุดท้ายนะ ใช้ทีมนี้ครับ เพราะว่า ชั้นนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขการห้าม ซี ซี ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าหัวน้ำตัวเดียวเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่ แล้วก็ชั้นนี้เนี่ยจะมี monster ธาตุลมอยู่ในห้องที่หนึ่งและห้องที่สองด้วย ซึ่งในห้องที่สองเนี่ย โอนิมุชาลมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหลุดมาตีเราตอนเลือดน้อยๆเนี่ยคือมันจะแรงมากนะฮะ แล้วก็ เราสามารถตายได้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติด Oblivion อยู่ แล้วมันหลุดมาตีเราอาจจะตายได้เลยนะครับ เพราะว่ามันนี้มันแรงมากจริงๆฮะ ก็เลยใช้อิฟิตมืดนะครับ จะไม่ใช้เงือกน้ำในการแก้ใบนะครับสำหรับชั้นนี้นะ เพราะอิฟิตมืดเนี่ยมันสามารถช่วยลดเกรดได้ แล้วก็ ช่วยกริฟฟอนไฟเนี่ยเป็น damage ในห้องสุดท้ายได้ด้วยนะครับ จะทำให้เราเนี่ย สามารถฆ่า ดี เค น้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นทีมนี้ ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมเอาแนวทางมาจากมิสเตอร์ เค เค นั่นเองนะ ทีมนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ อ่าต้องบอกว่าเอาแนวทางมาจากมิสเตอร์ เค เค นะจะเรียกว่าลอกมาก็ได้นะ ก็ ผมก็เลยทำคลิปมาอธิบายเพื่อนๆรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ แนวทางการเล่นให้อิฟิตมืดออกตัวแรกนะครับ ตัวที่สองเป็นกริฟฟอนไฟหรือไดอาดน้ำก็ได้นะครับ และ ตัวที่สาม เอ้ต้องบอกว่าตัวที่สี่นะฮะเป็น ถั่วน้ำเอามาลดเกรดนะครับ และโฮมูลมืดก็จะรี skill กลับให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ โอเคฮะ มาดู rune แต่ละตัวกันนะครับ ชั้นนี้แล้วเป็นชั้นที่ผม หัวร้อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยน rune ไทรอนเนี่ย เป็น Violent กับวิวนะครับ ตอนแรกไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลยนะฮะขี้เกียจนะไม่ใช่อะไรนะขี้เกียจล้วนๆนะฮะ อ่ะอันนี้เป็น Violent View นะครับ Speed เอช พี เอช พี นะฮะถึกเร็วมีแม่นนะครับ Spectra นะครับ Violent Focus นะครับ Speed Crit Dam เอช พี นะครับ มีเลือด มี Speed มี Crit Rate แล้วก็มีแม่นยำนะครับ Dryad น้ำ Ernest นะครับ Violent กับอะไรก็ได้ Speed เอช พี เอช พี ถึกเร็วมีแม่นนะครับ Veromos นะครับ หรือว่าฟิตมืดเป็น Swift กับอะไรก็ได้ให้ออกเป็นตัวแรกนะครับ และถ้าเราสามารถทำเป็นสาย crit damage ได้เนี่ย ก็จะดีมากในเรื่องของการทำ damage นะ เพราะว่าไอ้ skill นี้เนี่ยมันทำได้หลายอย่างไง คือมันเป็น skill หมู่ด้วย สามารถสร้างความเสียหายตาม ตามเลือดของศัตรูด้วยนะ แล้ว monster ในหอเนี่ยมันเลือดเยอะอยู่แล้วนะครับ มันก็ มันก็ทำให้ skill นี้เนี่ยมันแรงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นสาย crit damage เนี่ยก็จะดีมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เป้าหมายเนี่ยมีภูมิต้านทานสถานะมึนงง ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขของชั้นนี้อยู่แล้ว เราไม่สามารถ stun มันได้อยู่แล้ว มันก็จะมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะลดเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ มันก็จะเพราะฉะนั้นอิฟิตมืดเนี่ยช่วยในชั้นนี้ได้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคครับ และสุดท้ายโฮมุนมืดนะครับ เป็น Violent กับอะไรก็ได้ สาม เอช พี นะครับ ถึกมากๆนะครับ และออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมที่สำคัญ skill สามเต็ม และมีค่าแม่นยำด้วยนะครับ โอเค ชั้นนี้เนี่ยต้องเล่นระวังระวังนะ ค่อนข้างยากนะฮะ ถึง ถึงจะปรับเงื่อนไขให้ ให้มันง่ายขึ้นอ่ะ มันกลายเป็นว่า จาก จากเป็นไปไม่ได้อ่ะ กลายเป็นยากนะครับ ค่อนข้างยากเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลุยในห้องกันนะครับ ตั้งสติดีๆนะสำหรับชั้นนี้